สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหร ในตอนนี้จะเป็นเรื่องราวของโหราศาสตร์ที่สำคัญอีกตอนหนึ่ง เป็นเรื่องราวขององค์เกณฑ์เชิญติดตามกันได้เลยนะครับ ในตอนที่ผ่านมาได้เกริ่นถึงเรื่ององค์เกณฑ์มาระดับหนึ่งแล้ว แต่สำหรับในตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ ศึกษาถึงเรื่องราวขององค์เกณฑ์ให้ลงลึกมากขึ้น เพื่อให้ท่านที่สนใจติดตาม จะได้สามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้ อย่างเต็มที่ การศึกษาเรื่องขององค์เกณฑ์สิ่งที่สำคัญที่สุดตั้งแต่เริ่มต้นคือ ท่านจะต้องแม่นยำในเรื่องของการแบ่งประเภทของราศีตามสัญลักษณ์ของราศีเป็น 4 ประเภทหรือ 4 กลุ่ม ซึ่งแต่ละประเภทก็จะเป็นองค์เกณฑ์ในรูปแบบต่างๆกัน 4 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็เป็นองค์เกณฑ์นระคือผู้ที่มีลัคนาสถิตในนระราศีและมีดาวกุมลัคนาดาวนั้นก็จะเป็นดาวองค์เกณฑ์ที่เรียกว่านระเอกเกณฑ์ กลุ่มที่2ก็คือองค์เกณฑ์อัมพุ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตในอัมพุราศีและมีดาวสถิตในราศีที่4จากลัคนา ดาวนั้นคือดาวองค์เกณฑ์ที่เรียกว่าอัมพุจตุเกณฑ์ กลุ่มที่3คือองค์เกณฑ์กีตะ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตในกีตะราศี และมีดาวสถิตในราศีที่7จากลัคนา ดาวนั้นเป็นดาวองค์เกณฑ์ เรียกว่ากีตะสัปปตะเกณฑ์ กลุ่มที่4คือองค์เกณฑ์ปัสสาวะ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตในราศี ที่เป็นปัสสาวะราศีและมีดาวสถิตในราศีที่10จากลัคนาดาวนั้นเป็นดาวองค์เกณฑ์เรียกว่าปัสสาวะทศเกณฑ์ เรื่องขององค์เกณฑ์ที่กล่าวมาแล้วหลายท่านคงสงสัยว่า ดวงชะตาที่ได้องค์เกณฑ์นั้น จะดีหรือร้ายอย่างไร ในเรื่องนี้โบราณอาจารย์ทางโหราศาสตร์ไทยท่านได้กล่าวไว้ว่า สำหรับดวงชะตาที่ได้องค์เกณฑ์นั้น ก็จะได้รับประโยชน์จากองค์เกณฑ์คือครรลองชีวิตจะไม่มีตกต่ำ เนื่องจากดาวองค์เกณฑ์ในดวงชะตานั้นจะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองผ่อนหนักให้เป็นเบา ครรลองชีวิตจะดำเนินไปในรูปแบบราบรื่น ถ้าประสบอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆก็ไม่รุนแรงนักเรียกว่าที่หนักก็บรรเทาที่เบาก็หายไป โบราณอาจารย์หลายท่านจึงเปรียบเทียบดวงชะตาที่มีดาวองค์เกณฑ์ว่า เป็นเสมือนมีองครักษ์พิทักษ์เจ้าชะตา ซึ่งนอกจากจะปกป้องคุ้มครองแล้ว ถ้าเมื่อไรที่ครรลองชีวิตถึงคราวอับจน ก็จะมีผู้เข้ามาให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลือ จนทำให้ครรลองชีวิต สามารถเดินหน้าต่อไปได้ เรียกได้ว่าเป็นดวงชะตาที่จะไม่ตกต่ำหรือไม่ตกอับนั่นเอง ประโยชน์หรือ ข้อดีที่เจ้าชะตาจะได้รับจากดาวองค์เกณฑ์นั้น ไม่ได้ส่งผลดีไปหมดทุกเรื่องนะครับ แต่จะส่งผลดีหรือให้ประโยชน์ ตามดาวที่เป็นองค์เกณฑ์เท่านั้น คือจะต้องตรวจดูว่า ดาวองค์เกณฑ์นั้นมีคุณสมบัติอย่างไร มีหน้าที่อะไรในดวงชะตานั้นก็จะส่งผลดี หรือให้ประโยชน์ต่อเจ้าชะตาตามคุณสมบัติและหน้าที่ของดาวนั้นๆ สิ่งที่หลายท่านอาจจะยังมีข้อสงสัยก็คือ ถ้ามีดาวเจ้าเรือนทุสถานภพ เป็นดาวองค์เกณฑ์จะส่งผลอย่างไร ในเรื่องนี้โบราณอาจารย์ท่านกำหนดไว้ว่า ความร้ายของดาวเจ้าเรือนทุสถานภพนั้นก็จะถูก ลดทอนโทษ ลดทอนความร้ายกาจลงมา คือจะไม่ให้โทษกับเจ้าชะตานั่นเอง แต่มีสิ่งที่ผู้สนใจศึกษาโหราศาสตร์ ต้องเข้าใจเอาไว้เสมอก็คือในดวงชะตาแต่ละดวงนั้น อย่าลืมนะครับว่ามีดาวทั้งหมด10ดวง การที่เจ้าชะตามีดาวบางดวง เป็นดาวองค์เกณฑ์นั้นไม่ได้ทำให้เจ้าชะตามีครรลองชีวิตที่ ไม่ตกต่ำครอบคลุมไปทุกเรื่องนะครับ เมื่อท่านจะพยากรณ์ดวงชะตาใดท่านจึงต้องให้ความสนใจ พิจารณาดาวดวงอื่นๆในดวงชะตาร่วมด้วย ว่าจะส่งผลดีผลร้ายอย่างไรกับเจ้าชะตานะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วก็จะได้ดาวองค์เกณฑ์กันแค่ไม่กี่ดวง เราจะบอกว่าดีทั้งหมด เป็นไปไม่ได้นะครับ ต้องพิจารณาถึงดาวพระเคราะห์ดวงอื่นๆที่เหลือในดวงชะตาด้วย สำหรับดวงชะตาใดนะครับที่ไม่มีดาวองค์เกณฑ์ ก็ไม่ได้หมายความว่าดวงชะตานั้น เป็นดวงชะตาที่ต่ำต้อยกว่าดวงชะตาที่มีดาวองค์เกณฑ์ เพราะการมีดาวองค์เกณฑ์นั้น เปรียบเสมือนท่านมีแต้มต่อหรือแฮนดิแคป ที่จะได้รับความมั่นคงในครรลองชีวิต ตามระดับวาสนาในพื้นดวงเดิมของท่าน ดวงชะตาที่ไม่มีดาวองค์เกณฑ์ก็ยังสามารถมีครรลองชีวิต ในระดับที่สูงส่งกว่าดวงชะตาที่มีองค์เกณฑ์ได้นะครับ ถ้าพื้นดวงเดิมของท่าน มีวาสนาที่สูงกว่า สิ่งที่เจ้าชะตาทุกท่านต้องระลึกถึงเสมอก็คือ การมีแต้มต่อของ เจ้าชะตาที่มีองค์เกณฑ์นั้น ก็เป็นเหมือนกับว่าเจ้าชะตามีพลังคอยหนุนส่งอยู่ เจ้าชะตาจึงควรตระหนักในการที่จะเลือกใช้ แต้มต่อนั้นไปกระทำในสิ่งที่ดี ประกอบในกรรมที่ดี หรือจะใช้ไปในทางที่ไม่ดีก็ได้ ซึ่งจะทำให้เจ้าชะตาต้องได้รับผลจากการกระทำนั้นอย่างแน่นอน เช่นโหรทั่วไปก็จะสามารถพบเห็น เจ้าชะตาที่มีองค์เกณฑ์ที่อยู่ในสถานะ ที่ไม่ดี เช่นเป็นนักโทษหรือ เป็นกรรมกรแบกหาม เป็นผู้ใช้แรงงานก็ได้ ก็เนื่องจาก ท่านเลือกที่จะใช้แต้มต่อที่มีไปในทางที่ ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ องค์ประกอบในการอ่านดาวองค์เกณฑ์ ก่อนที่เราจะเริ่มศึกษาในรายละเอียด การพยากรณ์เรื่องขององค์เกณฑ์แต่ละกลุ่มนั้น ท่านควรทบทวนความรู้พื้นฐานในด้านต่างๆให้แม่นยำ และต้องทราบองค์ประกอบของดาวองค์เกณฑ์ในดวงชะตา ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะครับ อย่างแรกท่านต้องทราบว่าดาวอะไรที่เป็นดาวองค์เกณฑ์ ถัดมาท่านก็ต้องทราบว่าดาวดวงนั้นมีคุณสมบัติอย่างไร และดาวที่เป็นองค์เกณฑ์นั้นเป็นเจ้าเรือนภพอะไรในดวงชะตา ถัดมาท่านก็ต้องรู้ว่าองค์เกณฑ์ในดวงชะตานั้นเป็นองค์เกณฑ์ ประเภทไหนหรือเป็นองค์เกณฑ์ในกลุ่มไหน ดาวองค์เกณฑ์ในดวงชะตานั้นสถิตในราศีที่เข้มแข็งหรือเป็นราศีที่อ่อนแอ เมื่อท่านทราบองค์ประกอบของดาวองค์เกณฑ์ในดวงชะตาแล้ว ก็สามารถนำความรู้พื้นฐานต่างๆ ที่ศึกษามาช่วยในการพยากรณ์ได้เลย เช่น มีพระอาทิตย์เป็นดาวองค์เกณฑ์ก็จะให้คุณในเรื่องของการมีเกียรติ ความโอ่อ่า ความอัครฐาน หรือถ้ามีดาวเสาร์เป็นองค์เกณฑ์ก็จะให้คุณทางด้านของ ความอดทน ความยั่งยืนเป็นต้น ซึ่งก็จะเป็นไปตามคุณสมบัติของดาว ที่ท่านได้เคยศึกษากันมานะครับ คงจะยังจำกันได้นะครับ ที่เป็น ร้อยกองพื้นฐานที่เราท่องกันมาตลอดว่า ยศศักดิ์ทายอาทิตย์ รูปจริตทายจันทร์นั่นเองนะครับ ถ้าเจ้าชะตามีดาวเจ้าเรือนกัมมะเป็นดาวองค์เกณฑ์ ดาวนั้นก็จะให้คุณกับเจ้าชะตาในด้านของการงาน ทำให้สภาวะการงาน มีผู้คอยให้ความช่วยเหลือ ทำให้การงานของท่านมั่นคงไม่ตกงาน แม้บางครั้งท่านจะต้องออกจากอีกงานหนึ่งก็จะมีอีกงานหนึ่งรองรับอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่องานติดตามงานในความรับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ คำพยากรณ์ก็จะเป็นไปตามคุณสมบัติของเจ้าเรือนภพกัมมะนั่นเอง จากองค์ประกอบและตัวอย่างที่ยกมาขั้นต้นนะครับก็เป็นภาพกว้างๆเท่านั้น ซึ่งต่อไปก็จะเริ่มศึกษาถึงดาวองค์เกณฑ์ต่างๆทั้ง4กลุ่ม ว่ารายละเอียดของแต่ละกลุ่มที่แตกต่างกันออกไปเป็นอย่างไร ดังต่อไปนี้นะครับกลุ่มแรกก็คือนระเอกเกณฑ์ ซึ่งเป็นองค์เกณฑ์ที่ผูกพันกับภพที่หนึ่งของดวงชะตา ภพที่หนึ่งก็คือเอกนะครับเราถึงได้เรียกว่าเป็นนระเอกเกณฑ์ก็คือภพตนุ ซึ่งบ่งบอกถึงตัวเจ้าชะตาเองจะสามารถสร้างตัวเองขึ้นมาได้จากความรู้ความสามารถของตนเองเรียกว่า พึ่งลำแข้งของตัวเองในการประสบความสำเร็จ ผลจากดาวองค์เกณฑ์ก็จะส่งผลต่อตัวตนของเจ้าชะตาโดยตรงเท่านั้น โบราณอาจารย์ด้านโหราศาสตร์ไทยท่านได้ประพันธ์คงศรีสุภาพ ในด้านนระเอกเกณฑ์เอาไว้ว่า นระสุริยะเลื้องลังสี โสระชีวะมีถูกต้อง สามองค์เทพโสภีกุมลักษ์ ชาติใดได้ดังพร้องยศยิ่งนาพัน จากโครงที่ยกมาจะสังเกตเห็นว่า ในตำราโหราศาสตร์ไทยแต่โบราณนั้น ดาวที่มากุมลัคนาและได้เกณฑ์นระ องค์เกณฑ์นั้น จะไม่ใช่ดาวพระเคราะห์ทุกดวงนะครับแต่จะมีเพียง3ดวงเท่านั้นก็คือพระอาทิตย์ ดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดี แต่ตำราโหรรุ่นใหม่ๆในปัจจุบันส่วนใหญ่ก็จะนับดาวทุกดวงที่กุมลัคนากลุ่ม นรราศีเป็นดาวองค์เกณฑ์ทั้งสิ้น นอกจากข้อสังเกตเรื่องดาวที่จะเข้าเกณฑ์นระเอกเกณฑ์แล้วอาจารย์โหราศาสตร์ไทยหลายท่าน ก็ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเช่นอาจารย์เทพสาลิกบุตรหรืออาจารย์สอดุสิตเป็นต้น ท่านได้มีตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมว่า ดวงชะตาที่จะเข้าเกณฑ์ดวงนระเอกเกณฑ์ที่สมบูรณ์นั้นจะต้องมีคุณสมบัติที่เข้าเกณฑ์2ประการด้วยกันดังนี้นะครับ ประการแรกลัคนาสถิตที่นรราศีและมีดาวกุมลักษ์ตามกฎองค์เกณฑ์แล้ว ดาวตนุลักษ์ต้องสถิตที่นรราศีด้วย ประการที่2ถ้าดาวตนุลักษ์ไปสถิตที่ราศีประเภทอื่นๆ ก็จะต้องมีดาวอื่นๆมากุมร่วมกับดาวตนุลักษ์นั้นด้วย ดวงชะตาใดที่เข้าเกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งจึงจะนับว่าเป็นองค์เกณฑ์ที่สมบูรณ์ ถ้าไม่เข้าเกณฑ์ตามที่กำหนดไว้ในข้อใดข้อหนึ่ง ก็จะถือว่าไม่ได้เป็นองค์เกณฑ์ ซึ่งอาจารย์โหรผู้ใหญ่ ท่านได้สังเกตเห็นว่า ดวงชะตาที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์นี้ ดาวที่อยู่ในตำแหน่งนั้นไม่ได้ ส่งผล ดีเลิศใดๆกับเจ้าชะตาเช่น ดาวที่เป็นองค์เกณฑ์ที่สมบูรณ์เลย ลองดูในตัวอย่างที่ยกมาให้ดู2ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรก เป็นนระองค์เกณฑ์ที่สมบูรณ์ สังเกตดูนะครับ เจ้าชะตามีลัคนาสถิตราศีกัน ซึ่งเป็นนระราศี มีดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวตนุรักษ์ไปสถิตที่ราศีตุลซึ่งเป็นนระราศีเช่นกัน ทำให้เข้าเกณฑ์นระเอกเกณฑ์ที่สมบูรณ์แบบตามเงื่อนไขในข้อแรก ลองดูอีกตัวอย่างนะครับ ก็เป็นองค์เกณฑ์ที่ไม่สมบูรณ์ เจ้าชะตามีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลซึ่งเป็นนระราศี มีดาวพุธกุมลัคนา แต่ดาวตนุลักษ์ ก็คือ ดาวศุกร์ไปสถิตที่ราศีพิจิก ที่จัดเป็นกีตะราศีเพียงดวงเดียว ไม่มีดาวอื่นๆมาสถิตร่วมด้วย ซึ่งไม่เข้าเงื่อนไขทั้งสองประการ ดวงชะตานี้จึงจัดว่าเป็นองค์เกณฑ์ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ยังมีเรื่องราวขององค์เกณฑ์ ในกลุ่มอื่นอีก3กลุ่ม ในที่นี้ก็จะขอยกยอดไปกล่าวถึงในตอนหน้า ผู้ที่สนใจในเรื่องราวของ โหราศาสตร์ไทย ท่านก็สามารถติดตามได้ทางช่องสาระสำราญ ในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรได้นะครับ สวัสดีครับ